สวัสดีครับ พบกับช่อง Tom reviews เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีส่งงานคุณปานิตานะครับ 30 เดือน 10 67 ครับ เหมือนเดิมนะครับ สนใจ ID Line tom. แล้วก็รีวิวนะครับ มีจุดหลังทอมนะครับ ไม่งั้นหาไม่เจอนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวคลิกตรงเพิ่มเติมนะครับ ตรงท้ายชื่อคลิปครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ครับผม ส่งงานครับสตีเว่นเบอร์ 2 ครับ ของใหม่มือหนึ่งครับผม พันท้ายเป็นไม้นะครับ ครับผมก็โอเคนะครับ มีอะไรก็แอดมาคุยกันได้ครับผม สวัสดีครับ